สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK Review ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์รถบ้านและยานพาหนะน่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณกำลังมองหาเนื้อหาที่เจาะลึกในเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ ช่องของเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถบ้าน Toyota Motorhome รุ่นปี 2025 ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการรถบ้านระดับโลก Toyota Motorhome ปี 2025 คือการรวมตัวของความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นนักเดินทางสายลุยหรือครอบครัวที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยว รถบ้านรุ่นใหม่นี้ก็สามารถตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้เป็นอย่างดี ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Motorhome 2025 มาในรูปแบบโมเดิร์นโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยและแข็งแรงโครงสร้างได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความแอโรไดนามิกสูง ลดแรงต้านลมบนท้องถนนทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างลื่นไหล แม้ในพื้นที่ที่มีลมแรงหรือทางโค้งที่ท้าทาย ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้มั่นคงยิ่งขึ้น พร้อมล้อขนาดใหญ่ที่เสริมความแข็งแกร่งและมั่นใจในการขับเคลื่อนทุกเส้นทาง ห้องโดยสารภายในออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดด้วยพื้นที่กว้างขวางที่รองรับได้ทั้งครอบครัว วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในเป็นเกรดพรีเมียม ให้ความรู้สึกหรูหราไม่แพ้โรงแรมเคลื่อนที่ มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิได้หลายโซน เพื่อความสบายของทุกคนในทุกมุมของรถ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบไฟเลดทั้งภายในและภายนอกที่สามารถปรับแสงได้ตามต้องการ ไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้คือฟีเจอร์ห้องครัวขนาดย่อมที่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้า เตาไมโครเวฟอ่างล้างจานและตู้เย็นขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังมีโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เมื่อไม่ได้ใช้งาน ในส่วนของห้องนอนมีเตียงขนาด queen size พร้อมเบาะรองรับแรงกดสูง เสริมด้วยช่องเก็บของจำนวนมากที่ช่วยให้คุณสามารถจัดระเบียบสิ่งของได้อย่างลงตัว ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการใส่ใจไม่แพ้กัน Toyota Motorhome 2025 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การเข้าจอดแม้ในพื้นที่จำกัดเป็นเรื่องง่าย ด้านเทคโนโลยีความบันเทิงในรถมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงรอบทิศทางคุณภาพสูงเชื่อมต่อผ่านบลูทูธและ Wi-Fi ทำให้ผู้โดยสารสามารถรับชมความบันเทิงหรือทำงานระหว่างเดินทางได้อย่างไร้รอยต่อ ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Motorhome 2025 เลือกใช้เครื่องยนต์ไฮบริดประสิทธิภาพสูงที่ให้ทั้งแรงบิดและความประหยัดน้ำมันในระดับที่น่าประทับใจ เสียงเงียบและแรงสั่นสะเทือนต่ำ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับเส้นทางออฟโรดหรือภูมิประเทศที่ยากลำบากอีกด้วย ถังน้ำมันมีความจุสูงทำให้สามารถเดินทางระยะไกลได้โดยไม่ต้องเติมบ่อย และยังมีระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่ช่วยจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายในรถขณะจอดพักได้ด้วย ระบบพับเก็บหลังคาอัตโนมัติที่สามารถยกเปิดเพื่อเพิ่มพื้นที่ความสูงภายในรถเมื่อจอดแคมป์ หรือปิดเพื่อให้รถดูแบนและมีความคล่องตัวเมื่อต้องขับผ่านพื้นที่แคบ ถือเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ออกแบบมาอย่างใส่ใจสำหรับนักเดินทางตัวจริง นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อพลังงานเข้ากับสถานี EV ได้ทำให้เหมาะสำหรับอนาคตที่ยานยนต์ไฟฟ้ากำลังจะกลายเป็นกระแสหลัก ความพิเศษอีกอย่างคือมีระบบควบคุมทุกฟีเจอร์ผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟปรับอุณหภูมิเช็คระดับพลังงานตรวจสอบกล้องวงจรภายในรถหรือแม้กระทั่งตั้งค่าการทำงานของระบบครัวอัตโนมัติ สามารถทำได้แค่ปลายนิ้วสัมผัสผ่านมือถือ โตโยต้ายังออกแบบมาให้รองรับการใช้ชีวิตแบบ off-grid โดยมีระบบกรองน้ำในตัวและถังเก็บน้ำเสียขนาดใหญ่ รวมถึงช่องเสียบพลังงานนอกตัวรถที่ช่วยให้คุณใช้ไฟฟ้าได้แม้ในที่ห่างไกลจากแหล่งพลังงาน ความประทับใจที่ผู้ใช้หลายคนพูดถึงคือความเงียบของห้องโดยสารแม้ในขณะวิ่งที่ความเร็วสูง การเก็บเสียงที่ดีทำให้การพูดคุย ดูหนังหรือการพักผ่อนภายในรถทำได้โดยไม่รบกวน และเบาะที่นั่งที่ออกแบบตามหลักสรีระช่วยให้ไม่รู้สึกเมื่อยล้าแม้ต้องเดินทางเป็นเวลานาน เมื่อพูดถึงเรื่องราคาค่าตัวของ Toyota Motorhome 2025 แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการในบางประเทศ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงระดับราคากลางถึงสูง เนื่องจากคุณสมบัติที่ครบครันและเทคโนโลยีใหม่ที่บรรจุไว้ภายใน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความคุ้มค่าที่ได้แล้ว ต้องบอกว่ารถบ้านรุ่นนี้คุ้มราคาสำหรับผู้ที่ต้องการยานพาหนะที่เปรียบเสมือนบ้านเคลื่อนที่จริง ๆ โดยรวมแล้ว Toyota Motorhome ปี 2025 คือยานพาหนะที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการเดินทาง แต่มันคือประสบการณ์ในการใช้ชีวิตแบบอิสระที่เชื่อมโยงความสะดวก ความปลอดภัยและเทคโนโลยีเข้าไว้ในหนึ่งเดียว ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบการผจญภัยท่ามกลางธรรมชาติ หรืออยากมีไลฟ์สไตล์แบบใหม่ที่ไม่มีข้อจำกัด Toyota Motorhome รุ่นนี้ก็พร้อมจะตอบโจทย์ให้คุณได้ทุกเส้นทาง หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง JK Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ